ต่อไปจะเป็นโจทย์ข้อที่สามนะครับ อ่ะข้อที่สามเขาบอกงี้ครับก้อนหินครับลอยทำมุมนะครับหกสิบองศากับแนวราบนะครับโอเคนะนะครับด้วยความเร็วเท่าไหร่ครับคราวนี้นะครับด้วยความเร็วครับหนึ่งร้อยเมตร per sec นะครับอ่ะก่อนอื่นก็วาดรูปก่อนนะครับต่อไปนี้น้องจำเอาไว้นะครับว่าเวลาที่เราจะทำโจทย์ projectile นะครับจะต้องวาดรูปวาดรูปเสร็จแล้วก็ทำยังไงให้ทุกคนนะครับแต่ความเร็วเข้าแกนไหนครับเข้าแกน x กับเข้าแกน y เสมออย่าลืมนะครับก่อนอื่นทุกครั้งต่อไปนี้จำเอาไว้เลยว่าเวลาทำโจทย์ projectile ครับวาดรูปให้เสร็จครับวาดรูปเสร็จแล้วก็จัดการแตกความเร็วครับเข้าแกน x กับแกน y อ่ะเรามาดูครับรูปภาพครับก็จะประมาณนี้อันนี้คือพื้นดินนะครับโอเคนะครับอันนี้เป็นพื้นดินครับเสร็จแล้วยังไงต่อเสร็จแล้วเราก็มีนะครับอ่านะครับมีลูกบอลใช่ไหมครับเขาบอกว่ากว้างเอ่อก้อนหินก้อนหินนะครับเขาบอกว่าขว้างก้อนหินครับก้อนหนึ่งครับขึ้นไปทำมุมเท่าไหร่ครับอ้าววาดรูปแบบคร่าวๆครับนะครับขว้างก้อนหินขึ้นไปครับทำมุมหกสิบองศากับแนวไหนกับแนวระดับครับงั้นก็ประมาณนี้ครับอ่าทำมุมหกสิบองศากับแนวระดับนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอ้าวจัดการครับขว้างลูกบอลครับขึ้นไปครับทำมุมหกสิบองศาครับเอ่อด้วยความเร็วเท่าไหร่ครับด้วยความเร็วหนึ่งร้อยเมตร per sec แน่นอนครับลูกบอลนี้ก็ต้องเป็นไงก็ต้องลอยขึ้นไปครับเสร็จแล้วเป็นไงครับเสร็จแล้วก็จะตกกลับลงมาครับเป็นอะไรครับเป็นโค้ง projectile ประมาณนะประมาณนะประมาณนี้ครับ อ่านะครับตกกลับลงมาเป็นโค้ง projectile ประมาณนี้นะครับรูปพี่ใหญ่อาจจะเบี้ยวไปนิดหน่อยนะครับเราวาดแบบคร่าวๆเท่านั้นนะครับโอเคนะนะครับตกกลับลงมานะครับอ่าเป็นโค้ง projectile แบบนี้อ้าวเบี้ยวหนักกว่าเดิมอีกนะครับ อ่าแป๊บนึงนะครับ ปึ๊บแล้วไงต่อนะครับเสร็จแล้วคราวนี้เขาบอกว่านะครับอ่าถ้าหากว่านะครับตอนที่ก้อนหินก้อนนี้อยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นในแนวไหนในแนวราบกี่เมตรห้าร้อยเมตรนะครับถามว่าก้อนหินนั้นนะครับจะอยู่สูงจากพื้นเท่าไหร่ความหมายคือสมมตินะสมมตินะสมมติก่อนนะถ้าสมมติว่าก้อนหินก้อนนี้ครับมันพุ่งไปได้ไกลสุดตรงนี้นะครับตามแนวราบสมมตินะแปดร้อยเมตรแปดร้อยเมตรนะครับสมมุติก่อนนะแสดงว่าอะไรแสดงว่าเขาถามว่าตอนที่ก้อนหินเนี่ยมันอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นมาตรงเนี้ยห้าร้อยเมตรตรงเนี้ยก้อนหินนะครับมันจะอยู่สูงจากพื้นดินเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นก็จะความหมายยังนะครับดังนั้นข้อสามเนี่ยเป็นการกำหนดอะไรมาให้เป็นการกำหนดระยะทางครับตามแนวไหนครับตามแนวราบมาให้ว่าตอนที่มันอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นตรงนี้นะเท่าไหร่ครับห้าร้อยเมตรเนี่ยห้าร้อยเมตรเนี่ยนะครับหน่วยเป็นเมตรนะนะครับไอ้ก้อนหินก้อนเนี่ยมันอยู่สูงจากพื้นดินขึ้นไปตรงนี้ครับเท่าไหร่ครับเนี่ยครับนะครับถามตรงนี้ครับก้อนหินนะครับมันอยู่สูงขึ้นไปครับนี่ครับตรงนี้อ่านะครับบนพื้นดินนะครับจากพื้นดินตรงนี้ขึ้นไปนะครับเนี่ยอยากจะรู้จังเลยเนี่ยมันสูงเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ครับให้น้องหาครับดังนั้นโจทย์ต้องการหาความสูงในแนวแกน y ก็คือ s อะไรนั่นเองครับก็คือ sy โอเคไหมแล้วก็อย่างที่พี่ใหญ่บอกน้องไปก่อนหน้านี้แล้วครับว่าอะไรครับว่าเวลาที่เราทำโจทย์ projectile ครับเราต้องเอาความเร็วมาทำอะไรเอาความเร็วมาแตกเข้าสองแกนแล้วจำเอาไว้ให้ดีๆว่าความเร็วสองแกนนั้นนะครับมันจะต้องแยกคิดทีละแกนครับแยกคิดแกน x อันหนึ่งแยกคิดแกน y อันหนึ่งครับเสร็จแล้วจำเอาไว้ว่า ทั้งสองแกนนี้จะมีเวลาเป็นตัวร่วมครับเวลาจะอยู่ร่วมกันครับทั้งแกน x แกน y จะใช้เวลาร่วมกันแปลว่าแปลว่าถ้าน้องหาเวลาจากแกน x ได้สามารถเอามันไปแทนค่าในแกน y หรือหาเวลาจากแกน y ได้เอามันไปแทนค่าในแกนไหนครับแกน x ครับนั่นหมายถึงต่อไปนี้น้องจำไว้ให้น้องเริ่มต้นจากข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับไม่ว่าจะเป็นแกน x หรือแกน y ก็ตามแต่เอาข้อมูลที่โจทย์ให้มานั้นไปหาเวลาแล้วเอาเวลาไปเชื่อมต่อกับอีกแกนหนึ่งเสมอครับโอเคนะอย่างเช่นข้อนี้จัดการครับได้ความเร็วมาแล้วเอาความเร็วมาทำยังไงก่อน เอาความเร็วมาแตกแรงก่อนครับแตกความเร็วก่อนครับแตกความเร็วเข้าแกนไหนครับแตกความเร็วเข้าแกน x แตกความเร็วเข้าแกน y เอ้าช่วยกันคิดเลขอย่างไวนะครับเขาบอกเองว่าความเร็วอันนี้ทำมุมเท่าไหร่ครับทำมุมหกสิบองศานะครับกับแนวราบโอเคนะดังนั้นจัดการครับแตกความเร็วนี้มาครับสำหรับข้อนี้จะแตกแบบละเอียดนะครับและข้อต่อไปเราจะคิดเลขในใจกันนะโอเคนะครับหนึ่งร้อยแตกลงมาตรงนี้แตกชิดมุมได้เลยครับแตกชิดมุมได้ cos ครับออกมาเป็นหนึ่งร้อย cos หกสิบองศาแตกมาฝั่งนี้ได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยไซน์เลยครับไซน์หกสิบองศาแตกเสร็จแล้วไอ้หนึ่งร้อยก็เป็นไงหายไปกาทิ้งไปเลยหายไปครับหนึ่งร้อย cos หกสิบ cos หกสิบมีค่าเท่าไหร่มีค่าเป็นหนึ่งส่วนสองกับหนึ่งร้อยตัดกันเหลือเท่าไหร่ครับตัดกันเหลือห้าสิบเมตร per sec โอเคนะส่วนหนึ่งร้อยไซน์หกสิบครับได้ root สามส่วนสองครับสองกับหนึ่งร้อยตัดกันเหลือเท่าไหร่ครับเหลือห้าสิบก็เลยกลายเป็นห้าสิบ root สามโอเคนะครับนี่คือความเร็วของแกนไหนครับแกน x แล้วก็แกนอะไรครับแกน y โอเคนะโจทย์ให้อะไรมาครับโจทย์ให้ระยะทางตามแกน x มาแปลว่าน้องต้องเริ่มต้นจากแกนไหนก่อนเริ่มต้นจากแกน x ครับและน้องจำเอาไว้ครับว่าแกน x เนี่ยง่ายสุดๆเลยเพราะอะไรครับแกน x ของเรามันมีสูตรคำนวณแค่สูตรเดียวครับคืออะไรครับเร็ว เอส เอ็กซ์ เท่ากับอะไรครับ ยู เอ็กซ์ คูณ t ดังนั้นแทนค่า เอส เอ็กซ์ ด้วยเท่าไหร่แทนค่า เอส เอ็กซ์ ด้วยห้าร้อยเท่ากับ ยู เอ็กซ์ คือเท่าไหร่ครับคือห้าสิบคูณ t ย้ายข้างไปหารครับห้าสิบไปหารกับห้าร้อยตัดกันชึ่งชึ่งเหลือเท่าไหร่ครับเร็วออกมาเหลือสิบแปลว่าน้องจะได้เวลาออกมาแล้วครับในการเคลื่อนที่ครับนะครับทั้งหมดกี่วิสิบวิแต่อย่าลืมนะคำว่าทั้งหมดสิบวิเนี่ยนับเฉพาะตอนไหนตั้งแต่จุดเริ่มต้นวิ่งออกไปครับวิ่งออกไปครับแล้วเราก็นับระยะทางตามแกน x นะครับวิ่งออกไปวิ่งออกไปครับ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 ห่างจากจุดเริ่มต้นตามแกน x ห้าร้อยเมตรจุดเนี้ยใช้เวลาไปสิบวิโอเคไหมแกน x ใช้สิบวิและแกน y ล่ะแกน y ก็ใช้สิบวิด้วยเช่นกันครับดังนั้นจบเลยครับง่ายสุดๆครับต่อไปอยากจะหา s อะไรครับอยากจะหา sy ใช้สูตรไหนใช้สูตร syr โทษทีเขียนแกน y ก่อนครับ อ้าวต่อไปครับอยากจะหาแกนอะไรครับอยากจะหาแกน y ใช้สูตรไหนครับใช้สูตร sy เท่ากับอะไร uyt บวกกับหนึ่งส่วนสองอะไรครับหนึ่งส่วนสอง gt square โอเคนะเอาละจัดการช่วยพี่ใหญ่ครับทำอะไรครับจัดการแทนค่านะครับ uy นะครับแทนค่า uy ชี้ขึ้นหรือชี้ลง uy ชี้ขึ้นมีค่าเท่าไหร่ห้าสิบรูทสามแทนค่าครับออกมากลายเป็นห้าสิบรูทสามคูณกับ t เป็นเท่าไหร่ครับ t เป็นสิบ บวกกับหนึ่งส่วนสองแต่ว่า g ชี้อะไร g ชี้ลงครับ g ชี้ลงอย่าลืมนะครับ u ชี้ขึ้นแต่ว่า g ชี้ลง g เป็นเท่าไหร่ g เป็นลบสิบคูณกับสิบยกกำลังสองอ่ะจัดการคิดเลขอย่างไวครับอ่าประมาณคร่าวๆนะ s y ของเราครับก็เลยออกมากลายเป็นเท่าไหร่ครับเร็วกลายเป็นห้าร้อยเอ่อโทษทีห้าสิบคูณสิบก่อนเป็นเท่าไหร่ครับเป็นห้าร้อยรูทสามครับโอเคนะห้าร้อยรูทสามครับแล้วก็อันนี้ครับเอ่อเท่าไหร่เนี่ยลบสิบตัดกับสองเหลือเท่าไหร่ครับเหลือห้า สิบกำลังสองเป็นหนึ่งร้อยก็เลยกลายเป็นลบเท่าไหร่ครับลบห้าร้อยอ้าวจัดการง่ายๆอะไรเป็นตัวร่วมดึงออกห้าร้อยเป็นตัวร่วมดึงออกครับก็เลยออกมากลายเป็นห้าร้อยวงเล็บรูทสามลบหนึ่งนั่นเองโอเคนะซึ่งรูทสามลบหนึ่งเราก็ประมาณค่าไปเลยได้ไหมครับประมาณค่าไปเลยก็ได้ครับประมาณค่าเป็นเท่าไหร่ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ครับดังนั้นออกมาก็เลยกลายเป็นห้าร้อยคูณกันเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่เหลือ ศูนย์จุดเจ็ดสามสอง ครับเอามาคูณกับห้าร้อยพี่ใหญ่คูณเลขให้เลยนะจะได้ไม่เสียเวลานะมีค่าออกมานะครับประมาณนะครับสามร้อยหกสิบหกเมตรครับอ่าคำตอบคือสามร้อยหกสิบหกนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะแปลว่าไอ้ลูกเอ่อก้อนหินไม่ใช่ลูกบอลนะครับไอ้ก้อนหินลูกนี้นะครับเวลาที่เราขว้างไปครับมันจะเวลาผ่านไปครับหนึ่งวิสองวิสามวิไปเรื่อยๆครับมันก็มีระยะทางตามแกน x ไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งผ่านไปกี่วิผ่านไปสิบวิตอนที่มันอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นห้าร้อยเมตรมันก็จะมีระยะทางสูงจากแกน y หรือว่าสูงจากพื้นดินขึ้นไปครับเท่าไหร่ครับสามร้อยหกสิบหกเมตรนั่นเองครับโอเคนะตามนั้นครับเชิญลอกครับ นะครับอย่าลืมนะว่าอันเนี้ยนะครับโจทย์นะครับเขาให้แกน x มาน้องก็แค่เอาแกน x ไปคำนวณหาอะไรครับไปคำนวณหาค่าตามแกน y นะครับ โอเคนะครับต่อไปเดี๋ยวใครเสร็จแล้วเต็มตัวดูข้อที่สี่ต่อเลยนะครับ ข้อที่สี่นะครับพี่ใหญ่อยากจะเห็นน้องๆบินได้ พี่ใหญ่อยากเห็นน้องๆบินได้นะครับเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะครับ อ่า แล้วน้องๆก็เลยเป็นไงครับอ่าข้อที่สี่นะครับเสร็จยังแล้วนะครับ เหมือนแสงสว่างจะสว่างเกินไปนะครับแป๊บหนึ่งนะขอปรับแสงไฟนิดหน่อย เพราะแสงสว่างเกินไปเดี๋ยวน้องจะมองเห็นตัวหนังสือไม่ชัดนะครับ อ่ะพร้อมยังครับ ต่อไปนะครับใครเสร็จแล้วเตรียมตัวดูข้อที่สี่เลยนะครับ ข้อที่สี่เขาบอกว่าไงบ้างนะครับเขาบอกงี้ครับพี่ใหญ่อยากจะเห็นน้องๆบินได้ครับอ่าน้องๆก็เลยทำไงก็เลยพุ่งเหลาออกไปครับพุ่งเหลาออกไปด้วยมุมเท่าไหร่ครับทำมุมหกสิบองศากับแนวดิ่งครับด้วยความเร็วแปดสิบเมตร per sec แป๊บหนึ่งนะครับพอดีพี่ใหญ่เขียนเลขสี่ไกลไปหน่อยนึงนะครับอ่ะข้อที่สี่ครับเอาตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ อ้าวข้อที่สี่เขาบอกว่าไงเขาบอกว่าพี่ใหญ่อยากเห็นน้องๆบินได้ครับน้องๆก็เลยจัดการบินออกไปครับทำมุมหกสิบองศากับแนวไหนอ่านดีๆกับแนวดิ่งนะครับน้องๆบินออกไปทำมุมหกสิบองศากับแนวดิ่งเอ๊ะเดี๋ยวก่อนมันก็หกสิบองศาเหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยไม่ใช่เหรอเกือบเหมือนครับแต่ว่ามันเป็นหกสิบองศากับแนวดิ่งครับไอ้ข้อเมื่อกี้มันเป็นหกสิบองศากับแนวไหนกับแนวราบนะโอเคไหมครั้งนี้เป็นมุมหกสิบองศากับแนวดิ่งดังนั้นน้องวาดรูปครับงั้นพี่อยากสมมุตินะครับสมมุติว่านี่คือตัวน้องครับอ่านี่ครับนี่คือตัวน้องครับ พร้อมยังนะครับอ้าวสมมุติว่านี่คือตัวน้องครับนะครับน้องบินออกไปครับตรงนี้ครับ ทำมุมเท่าไหร่หกสิบองศากับแนวดิ่งกับแนวดิ่งคือแนวนี้นะโอเคไหมนี่ครับนี่คือแนวดิ่งของน้องครับโอเคนะครับดังนั้นน้องทำมุมหกสิบองศากับแนวดิ่งตรงนี้ออกมาได้รูปภาพประมาณนะครับพี่ใหญ่ว่ารูปแบบประมาณนะนะครับประมาณรูปภาพของน้องก็ประมาณนี้ครับ หกสิบองศากับแนวดิ่งนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันอ่านะครับประมาณนี้ครับนี่ครับความเร็วเท่าไหร่ครับเร็วครับทำมุมหกสิบองศากับแนวดิ่งแบบนี้นะครับนี่คือหกสิบนะนะครับอ้าวนะครับเอ่อด้วยความเร็วเท่าไหร่แปดสิบเมตร per sec เขียนก่อนครับนี่คือความเร็วครับแปดสิบเมตร per sec แน่นอนครับน้องก็จะเป็นไงครับเวลาที่น้องออกไปทำมุมครับพุ่งออกไปครับด้วยความเร็วแปดสิบเมตร per sec ทำมุมหกสิบองศากับแนวดิ่งน้องก็จะพุ่งหลาออกไปครับแต่ว่าถูกแรงดึงดูดโลกเป็นไงดึงดูดเอาไว้น้องก็จะพุ่งขึ้นไปก็จริงครับแต่พุ่งขึ้นไปเป็นโค้งอะไรเป็นโค้ง projectile ครับแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะประมาณนะพี่จะวาดรูปแบบประมาณนะครับนี่ครับประมาณนี้ครับ น้องก็จะพุ่งออกไปแบบนี้ครับอ่าทำมุมโค้งแบบนี้ประมาณครับประมาณครับ รูปภาพอาจจะไม่สมดุลนะนะครับเพราะว่าพี่ใหญ่ใช้วิธีการวาดรูปแบบประมาณค่าแต่น้องต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่า projectile ของน้องครับถ้าไม่มีแรงลมต้านอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะครับมันจะพุ่งออกไปเป็นอะไรครับเป็นรูปภาพที่สมมาตรกันแบ่งครึ่งปุ๊บครึ่งซ้ายครึ่งขวาจะเป็นไงจะเหมือนกันนะครับโอเคนะคราวนี้เขาบอกว่าเขาบอกว่าเมื่อน้องพุ่งเหลาออกไปแล้วครับในตอนที่อะไรครับในตอนที่น้องเนี่ยอยู่สูงจากพื้นดินขึ้นไปเท่าไหร่กี่เมตรหกสิบเมตรนี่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 ตรงนี้สมมติละตรงตรงนี้สมมตินะครับน้องพุ่งขึ้นไปครับแล้วน้องอยู่สูงจากพื้นดินตรงนี้อ่าสมมตินะประมาณนะนะครับน้องพุ่งขึ้นไปนะครับยังไม่ถึงจุดสูงสุดนะสมมตินะน้องอยู่สูงจากพื้นดินหกสิบเมตรตรงนี้ เนี่ยครับตรงนี้ครับสูงจากพื้นดินตรงนี้ครับหกสิบเมตรถามแน่นอนน้องพุ่งออกไปเนี่ยมันมีดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับดวงอาทิตย์จะทำให้น้องเกิดเงาครับเงาของน้องเนี่ยจะวิ่งตามน้องไปครับตามแนวราบครับนี่คือเงาของน้องครับถามครับตอนที่น้องวิ่งออกไปครับเคลื่อนที่ออกไปครับตามเส้นโค้ง projectile ครับแล้วตอนที่น้องอยู่สูงจากพื้นดินเท่าไหร่กี่เมตรหกสิบเมตรตรงนี้ณจุดเนี้ยน้องจะมองเห็นเงาตัวเองครับถามว่าเงาของตัวน้องเองเนี่ยจะอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นตรงนี้เท่าไหร่ครับโจทย์ต้องการถามหาว่าเงาของน้องอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่ต้องการถามหาระยะทางตามแนวไหนตามแนวราบก็คือต้องการหา s อะไรนั่นเอง เอส เอ็กซ์ นั่นเองเนี่ยโจทย์ข้อนี้ตรงข้ามกับโจทย์ข้อที่สามตรงไหนครับตรงที่ว่าโจทย์ข้อสามเนี่ยให้ เอส เอ็กซ์ มาแล้วน้องหา S อะไรครับหา เอส วาย แต่สำหรับโจทย์ข้อที่สี่ครับให้ เอส วาย มาแล้วให้น้องหาอะไรครับหา เอส เอ็กซ์ มันเป็นโจทย์แบบเดียวกันแบบคล้ายๆกันคือให้ข้อมูลแกนหนึ่งมาแล้วน้องเอาข้อมูลนั้นไปหาอะไรก่อนหาเวลาครับเพื่อเอาเวลาไปใช้ในอีกแกนหนึ่งอย่างข้อสามเนี่ยให้ข้อมูลแกน x หาเวลาไปใช้ในแกน y ส่วนข้อที่สี่ให้ข้อมูลแกน y หาเวลาแล้วใช้ในแกนไหนใช้ในแกน x น้องอย่าลืมนะครับต้องหาเวลาจากแกนใดแกนหนึ่งแล้วไปแทนค่าในอีกแกนหนึ่งครับโอเคนะเอาละงั้นช่วยกันจัดการวาดรูปเสร็จแล้วไงเสร็จแล้วทำไงต่อล่ะแต่ความเร็วอย่าลืมครับวาดรูปเสร็จแล้วอย่าลืมแตกความเร็วเข้าแกนไหนเข้าแกน x กับเข้าแกน y นะมาช่วยพี่ใหญ่ครับแต่ความเร็วเข้าแกน x แต่ความเร็วเข้าแกน y ครับและพี่ใหญ่จะคิดเลขเลยนะครับที่เขียนมานั่งเขียนไซน์หกสิบ cos หกสิบแล้วนะจัดการคิดเลขเลยครับแปดสิบตรงนี้แตกห่างมุมได้ไซน์ไซน์หกสิบได้รูทสามส่วนสองตัดกันกับแปดสิบออกมากลายเป็นเท่าไหร่ครับกลายเป็นสี่สิบรูทสามครับโอเคนะครับความเร็วตามแกน x มองเห็นไหมนะครับเดี๋ยวขอเขียนใหม่นิดนึง ความเร็วตามแกน x ของน้องครับได้ออกมาแล้วครับเป็น สี่สิบ รูทอะไรครับสี่สิบ รูทสามครับโอเคนะส่วนความเร็วแกน y นะครับออกมาเป็น cos หกสิบครับ cos หกสิบได้เท่าไหร่ cos หกสิบได้หนึ่งส่วนสองครับตัดกับแปดสิบออกมาเหลือเท่าไหร่ครับออกมาเหลือเป็นสี่สิบเมตร per sec ครับและแปดสิบก็เป็นไงไอ้แปดสิบก็หายไปครับโอเคนะครับเรียบร้อยเอาละพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วเรามีข้อมูลแกนไหนเรามีข้อมูลแกน y อย่าลืมนะครับค่า g ชี้อะไรเสมอ g ชี้ลงครับ u ชี้ขึ้นนะอ้าวมาช่วยกันครับหาข้อมูลแกนไหนก่อนครับแกน y ก่อนครับอ่าข้อมูลแกน y อ้าวช่วยพี่ใหญ่ครับใช้สูตรไหนดีรู้ระยะทางครับต้องการหาเวลาครับเอาเวลาไปใช้ในแกน y ครับเรารู้ระยะทางเรารู้ความเร็วต้นใช่ไหมครับแล้วก็รู้ค่า g ดังนั้นใช้สูตรไหนใช้สูตร sy เท่ากับ uyt บวกกับหนึ่งส่วนสอง gt square โอเคนะครับแทนค่า sy ด้วยเท่าไหร่ครับจดให้มาครับระยะทางตามแนวราบคือหกสิบเมตรแล้วแป๊บหนึ่งนะน้องต้องแทนเครื่องหมายด้วยครับ u ของเราชี้ขึ้นและ s ของเราตอนแรกอยู่ที่พื้นตอนหลังอยู่สูงขึ้นจากเดิม s ของเราก็ชี้อะไรด้วยชี้ขึ้นด้วยครับเราดูเฉพาะแกน y ก่อนนะแกน y ครับ s ชี้ขึ้นเป็นบวกครับเป็นบวกหกสิบครับเท่ากับ uy เป็นบวกอยู่แล้วครับเป็น สี่สิบ t บวกกับหนึ่งส่วนสอง g ชี้อะไร g ชี้ลงแต่ u ชี้ขึ้นครับดังนั้น g เป็นเท่าไหร่ครับ g เป็นลบสิบคูณกับ t square อ่ะช่วยพี่ใหญ่ตัดเลขก่อนครับสองกับลบสิบตัดได้ไหมตัดได้ครับชึ่งชึ่งกันเหลือเท่าไหร่ครับชึ่งชึ่งกันเหลือลบห้าและไม่ชอบค่าลบลบ ห้า t square จากลบย้ายมาฝั่งนี้กลายเป็นอะไรครับกลายเป็นบวกครับ ห้า t square สี่สิบ ย้ายข้างมาด้วยครับจากบวกย้ายมาเป็นอะไรครับเป็นลบ สี่สิบ t แล้วก็บวกใครบวกกับหกสิบเท่ากับศูนย์อ้าวจัดการเอาอะไรหารตลอดครับเอาห้าหารตลอดครับออกมากลายเป็น t square ลบอะไรครับเร็วลบ แปด t บวกเท่าไหร่ครับบวกกับนะครับสิบสองเท่ากับศูนย์อ้าวแยกตัวประกอบซิอะไรเอ่ยบวกกันเท่าไหร่ครับบวกกันได้ลบแปดคูณกันเท่าไหร่ครับสิบสองครับแยกออกมากลายเป็น t อะไรครับเร็วนะครับ t หกกับ t อะไรครับกับ t สองเท่ากับศูนย์ครับและเครื่องหมายเหมือนกันนะครับเครื่องหมายเหมือนกันเพราะอันนี้เป็นบวกไงบวกแปลว่าเครื่องหมายเหมือนกันครับจัดการครับเครื่องหมายเหมือนกันและเป็นอะไรทั้งคู่เป็นลบทั้งคู่ครับออกมาเป็น t ลบหกกับ t ลบสองนั่นคือน้องจะได้เวลาออกมากี่ค่าสองค่าครับได้เวลาออกมากลายเป็นสองกับหกวินาทีเดี๋ยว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 ทำไมเวลาเป็นสองกับหกล่ะเพราะน้องอย่าลืมครับไอ้ลูกบอลของน้องครับมันขึ้นไปไม่ใช่สิอันนี้ไม่ใช่ลูกบอลอันนี้ตัวน้องเองครับตัวน้องเองครับลอยขึ้นไปตรงนี้สูงจากพื้นดินเท่าไหร่หกสิบเมตรแล้วน้องก็สูงขึ้นไปอีกหน่อยนึงครับแล้วก็ตกกลับลงมานี่ไงตอนที่มันตกกลับลงมาจะมีอีกหนึ่งจังหวะที่น้องเป็นไงครับสูงจากพื้นดินหกสิบเมตรเท่ากันกับตอนแรกครับแสดงว่ามันมีตอนขึ้นกับตอนลงมันมีสองครั้งที่น้องอยู่สูงจากพื้นดินกี่เมตรอยู่สูงจากพื้นดินหกสิบเมตรครับสองครั้งครับนี่ครับนี่ครับมันมีอยู่สองครั้งครับที่น้องครับอยู่สูงจากพื้นดินหกสิบเมตรซึ่ง โจทย์บอกไหมว่าเป็นตอนไหนตอนขึ้นหรือตอนลงโจทย์ไม่ได้บอกครับว่าเป็นตอนขึ้นหรือตอนลงครับดังนั้นเราก็เลยต้องหาทั้งสองอันครับอันนี้เป็นเวลาสองอันนี้เป็นเวลาหกโอเคนะและน้องครับมาช่วยกันคิดครับอยากจะหาระยะทางของ เอส เอ็กซ์ เราต้องแยกคิดทีละวินาทีเริ่มต้นเวลาเป็นสองก่อนโอเคไหมจัดการแทนค่าออกมาก็เลยกลายเป็นอะไรครับ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ คูณ T เอาเขียนสูตรครั้งเดียวพอ ยู เอ็กซ์ คูณ T ดังนั้นเขียนครับ เอส เอ็กซ์ ครับวินาทีที่สองครับก็เลยออกมากลายเป็น ยู เอ็กซ์ ยู เอ็กซ์ เท่าไหร่ตอบพี่ไอทีสิครับ ยู เอ็กซ์ ที่เราหาได้เป็นสี่สิบรูทสามครับแทนค่าสี่สิบรูทสามคูณอะไรครับคูณกับ T เป็นเท่าไหร่ครับ T เป็นสองครับอ้าวสี่สิบรูทสามคูณกับ T เป็นสองครับสองคูณสี่สิบเป็นเท่าไหร่สองคูณกับสี่สิบเป็นแปดสิบออกมาก็เลยได้เป็นเท่าไหร่ครับออกมาก็เลยกลายเป็นแปดสิบรูทสามเมตรครับโอเคนะต่อไปเวลาต่อไปครับเวลากี่วิ เวลาเป็นหกวิบ้างไม่เขียนสูตรแล้วนะครับแทนค่าเลยครับ เอส เอ็กซ์ ในเวลาหกวินาทีครับแทนค่า ยู เอ็กซ์ ยู เอ็กซ์ คือเท่าไหร่ ยู เอ็กซ์ เป็นสี่สิบรูทสามคูณกับ T เป็นเท่าไหร่ครับ T เป็นหกบ้างคราวนี้หก สี่เป็นเท่าไหร่เป็นยี่สิบสี่ตอบมาสองร้อยสี่สิบรูทสามเมตรครับโอเคนะครับใครอยากจะรู้ค่าแบบละเอียดก็แทนค่ารูทสามด้วยเท่าไหร่ครับด้วย หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง อีกทีนึงนะครับโอเคนะนะครับใครจะหาค่าละเอียดแทนค่ารูทสามเข้าไปเองนะครับพี่ใหญ่ตอบติดรูทสามไว้เลยนะ เอาละใครเสร็จแล้วเตรียมตัวดูข้อถัดไปนะครับอ่า น้องจะเริ่มสังเกตได้แล้วนะครับว่าเวลาที่เราทำโจทย์เนี่ยนะครับเอ่อเขาจะต้องมีการนะครับบอกความเร็วหรือว่าบอกระยะทางหรือว่าบอกอะไรก็ตามแต่ในข้อมูลในแกนหนึ่งมาให้ก่อนนะครับแล้วน้องจะได้ใช้อีกแกนหนึ่งที่เหลือนะครับ อ่าได้ยัง เดี๋ยวเราดูข้อถัดไปนะครับในข้อที่ห้านะครับในข้อที่ห้าบ้างนะครับ อืมจริงๆข้อห้าพี่ใหญ่คิดว่าอาจจะให้น้องทำเป็นการบ้านดีกว่านะนะครับ มันไม่ยากหรอกนะครับข้อห้านะครับเอาเอางี้ข้อห้าเป็นการบ้านเลยก็แล้วกันเอ่อคำใบ้จากพี่ใหญ่นะครับสำหรับการทำข้อห้านะนะครับคืออย่างนี้ข้อห้าเนี่ยเขาไม่ได้บอกตอนเริ่มต้นมาให้นะ อ่าใครใครใครเสร็จแล้วฟังไปด้วยนะครับแล้วก็ลอกไปด้วยฟังไปด้วยก็แล้วกันข้อห้าเนี่ยมันจะต่างจากข้อสามข้อสี่อย่างนี้ข้อสามข้อสี่เนี่ยเขาจะบอกข้อมูลตอนเริ่มต้นมาให้ว่าความเร็วเท่าไหร่ทำมุมเท่าไหร่กับแกน x แกน y อะไรก็ว่ากันไปโอเคไหมนะครับข้อสามข้อสี่บอกตัวเริ่มต้นมาให้แต่ข้อห้าครับเขาบอกอะไรครับเขาบอกตอนที่มันตกถึงพื้น เขาบอกงี้ เอ่อน้องอ่านโจทย์ไปนะขว้างก้อนหินนะครับด้วยความเร็วต้นยี่สิบเมตร per sec พบว่าก้อนหินนี้ตกถึงพื้นตรงนี้เห็นไหมตกถึงพื้นครับด้วยความเร็วทำมุมหกสิบองศากับแนวดิ่งเนี่ยเขาบอกตอนตกพื้นมาให้ไม่ได้บอกตอนเริ่มต้นแต่น้องจำไว้ ไม่ต้องห่วงจะบอกตอนไหนก็ช่าง มันเหมือนกันเพราะว่ารูปภาพของ projectile ครับถ้าไม่มีแรงกระทำในแนวแกน x รูปภาพจะสมมาตรเสมอรูปครึ่งซ้ายรูปครึ่งขวาจะเป็นไงจะเหมือนกันดังนั้นน้องฟังถ้าไอ้ตัวนี้ครับถ้าเริ่มต้นทำมุมหกสิบองศากับแกนดิ่งถูกไหมกับแนว y ไงแกนดิ่งไงเห็นไหมตอนตกถึงตรงนี้มันก็จะทำมุมเท่าไหร่ครับหกสิบองศากับแกนดิ่งด้วยโอเคไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใครยังลอกไม่เสร็จแป๊บหนึ่งอย่างข้อนี้ก็เหมือนกัน หกสิบองศากับแนวราบใช่ไหมเมื่อกี้แนวดิ่งนะอันนี้แนวราบนะถ้าหากมันทำมุมหกสิบองศากับแนวราบตอนที่มันตกถึงพื้นตรงนี้นะครับก็จะทำมุมเท่าไหร่ครับหกสิบองศากับแนวราบด้วยโอเคป่ะน้องจำไว้ครับรูปภาพสองข้างมาสมมาตรกันดังนั้นข้อห้าเนี่ยเขาบอกใบ้อะไรครับเขาบอกใบ้ตอนตกมาให้น้องก็ไม่ต้องตกใจครับถึงแม้จะบอกว่าตอนที่มันตกเนี่ยมันทำมุมหกสิบองศากับแนวไหนกับแนวราบใช่ไหมครับมันทำมุมหกสิบองศากับแนวราบเออโทษทีหกสิบองศากับแนวดิ่งสินะครับเอาใหม่ข้อห้านะเขาบอกว่ามันทำมุมหกสิบองศากับแนวดิ่งน้องก็ทำตามนั้นครับหกสิบองศากับแนวดิ่งได้เลยไหมครับได้เลยครับไม่มีปัญหาครับน้องสามารถใช้มุมหกสิบองศากับแนวดิ่งได้นะครับแล้วก็เอาไปวาดรูปให้มันสมมาตรกับอะไรครับสมมาตรกับตอนเริ่มต้นแค่นั้นเองนะนะครับโอเคนะข้อห้าเป็นการบ้านนะครับ นะครับข้อห้าทำเป็นการบ้านงั้นพี่ใหญ่จะให้น้องดูต่อไปเลยครับในข้อที่หกครับเตรียมตัวครับ อ่าพร้อมยังนะครับในข้อที่หกเตรียมตัวใครเสร็จแล้วเริ่มดูเลยครับมานะครับนี่ครับพี่ใหญ่เริ่มตรงนี้แล้วครับมานะครับในข้อที่หกนะครับเป็นอย่างไร อ่าพร้อมยังนะครับในข้อที่หกครับ